โอ้ยข้าวกระจกแล้ว
ไปหาข้าวมาให้กินป๊า
โกจิหลอกับมักคุง
ด หัวกิโล
กะ พอ คุงกับพอพอ มาลาย
ตำบักหุ่งเนาะ
ตำหมูหู
ตำบักหุ่งกับตำแจ่วพริกดิบ
เอา
แล้วก็คั่วจิหล่อ
ให้บ่าวลาวบ่าวจอยเคยไล่เพิ่นกินโลดได้
หมอนี่ดิ
อ่ะ
หมอนี่ของของหมักของหมอก็คือแจ่วพริกเลย
อ่าลงมือบ่าวจ้อย
อ่ะอ่ะอ่ะกินโลดสิคั่วจิหลอให้เพิ่นคือว่าผู้ใหญ่เพิ่นมา
มากินน้ำกันนะแม่
เฮาสิให้เพิ่น
ไปหาหน่อไม้วันนี้ไป
กินจิหลอแบบมัน
ไปหมดทุกคนบ่
คงกินบ้านนอกสิว่าแนวนั้นสิ
ของกินธรรมชาติ
โดย
อยู่น้ำพอสองคน
ของกินธรรมศาสตร์ชาตินี่
แม่นบ่แม่เจ้าน่ะ ฮะ
ขุดจิหลอจิหลอลูกไส้มา
แม่นบ่แม่เจ้าน่ะ
ไปขุดจิหลอ
จำได้อยู่บ่แม่
ใส่น้ำหลายโพดแล้ว บ่มีอั่น
มัน
บ่มีบ่วงใหญ่ๆบ่ทับพี่น่ะบ่มีบ่
ตักออกก่อนว่า
ได้ปาก
แม่นน้ำมันหลาย
เนาะ
จังหวะ
อย่าแล้วจะหนอนมันกับจะนอนมันก็
บ่กล้าเว้า
เออพี่
แห้งเนาะ
แล้วว่าบ่มีตัวนี้
พอเราหมักใส่ไปน่ะ
ต้องเอาตัวนี้ไปคนมัน
คันเว้านะ
ก็เดี๋ยวมาหอด
มันจังบ่ฮ้อนมือเฮา
ถอกออกก็ได้นะ
เอาบ่วงสั่นไปคนมันก็ฮ้อนมือเลยเฮ้ย นี่เอาตัวใหญ่พี่
แม่นบ่
พี่มันจังบ่ฮ้อนมือ
แม่น แม่มาเป็นจังไดดีใจบ่
เออ
หือ ดีใจ
ไผดีใจน่ะ
สักแค่แค่ไม่น่าเนาะ
อันนี้บ่ดีใจ
อันนี้ได้ดีใจอยู่ บ่อีหยังก็ อีหยังก็คิดมันจะบอก
กิม
ดีใจอยู่บ่แม่มา
มาห้ามกิม
บอกบอกพาลูกนะแม่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนก็
น้ำกินบ่มี
คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าเขา
เอาน้ำสร้างมันต้ม
กินน้ำชาง
อยู่กันจั่งใดแบบนี้
แต่บ่บ่ทันบ่ทาน
บ่มีอั่น
น้ำ
บอก
รถมาส่งน้ำบ่ได้ผ่านมาแถวนี้บ่บ่มีบ่
บ่
อันคือเห็นหรือว่ารถมาผ่านซื่อๆบ่
โอ้ย
คอยเห็นอยู่ใด เมื่อนั้นก็ได้รถอันรถสองแถวหั่นเด้ คันสีใหญ่เลยนะ
บ่มีดอก
แต่เลยบ่มี
เออ
บ่ได้มาส่ง
เอาเมื่อนั้นก็เจออยู่
ญาติว่าเขาแก่เมื่อคนซื่อ
เขาเป็นอะไรก็ผ่าน
ๆเขาไปเอามานะครับ
มีแต่น้ำ ตุกเบิดแล้วก็ออกไปเอาอยู่ในเมืองพู้นแหละ คันว่าอันนั้นก็ดี
พากันนอนนะเด้ นอนเลี้ยงไว้นี่บ่
โดย
อืม
เหรียญเหรียญเหรียญเนาะ
ฮอพี่
โดย
หมอนเด้ครบกันบ่
บ่
หมอนก็บ่ครบอีก
โดย
ตะกร้าเสื้อผ้าก็จนล้นเนาะล้นที่อยู่บ้านนี่มักหญ้ามักยุก็แม่ก็บ่เก็บแม่แน่มึงดูหั่น
บ่ทัน
สิเก็บไว้อยู่บ่
เก็บบัวไว้แล้วบ่
ไหวอยู่
ไหวอยู่
ต้องใส่อะนะ ใส่ผ้าขูดโลด
โดย
ยังบ่ทัน แม่ยังบ่แข็งแรง
ไปเก็บบ่ไว้ได้มันอะนะ
มื้อมื้อเช้านี้สองผืนนี่แม่เก็บให้
มันหลายดิ
อืม
เด็กน้อย
สองคืนแม่เก็บให้
ก็มักแล่นน้ำเดินน้ำหยังเด็กหยัง
เก็บแล้วแล้วก็ไปแล่นใส่คือเก่าอีกติ
โดย
คนน้อยนั่นบ่ได้ไปนำเขาบ่
บ่
อื
ใส่วะไปหาหนังอยู่เนาะผู้บ่ดีบ่ให้
ไป
นั่งอยู่น้ำห่มไหมผู้เป็นใด เนาะ
เดี๋ยวกูสาดหนังเนาะ
ไป ปูซาดอยู่เนาะกู
อากาศมันคือสีละถ่ายเทกัน
ไปไปสังอันนี้ ห้อมมันแอวอยู่โอ้ยไป
ของมันดี
บ่อย
อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่
เราไปคืนจ้ะ
ถ้าตะปูสาดไปกิน
เหยียบไป
ปูสาดอะไรเนาะ
เออไปดองอะไรกิน
จะไปนั่งเลย
ใส่
ตัวได้ตัวได้
ปวดคิด
พี่มาปูสาดอยู่พี่ก็ได้พี่ บ่มีขี้ยังตี้อยู่นี่
ตะบนในดอกบัว
โอ้หมากกระบอกเนาะ
ไปตัวดอกบัว
เห็นหมากกระบอกนี่
เตะเกม เตะเกม อากาศเด้อเด้อเด้อเงยเด้อ เด้อเงยเด้อ
อืม
เป็นนางผู้เป็นนางแล้วก็สิไป เบิ่งคุยกีฬาก่อน
อยู่ใส่แสนแปด
อยู่มอน่ะซื้อ
สาดแสนแปดบ่นี่นะ
เออแสนแปดเลย
อยู่เซโนบ่
สี่รักษามัน เชโนกับแสนแปด
สาดแสนแปดพี่น้องเอ้ย
อัน
อ่ะเฮาก็
ตัวนั้น เอาแบบนุ่มๆ
บ่อยากขัดน้ำใจเขาพี่น้องเอ้ยเนาะเขาสิ หาข้าวหาน้ำสู่กินเขาว่าที่จริงเฮาก็
บ่อยากรบกวนเขาดอก
เออบ่อยากรบกวนแล้วก็บ่อยากให้ยุ่งให้ยากนำดอก
เพราะว่า เขาก็ลูกหลายจะไปหากินยังอยู่ยัง
ไปก็สิกินนำเขาเล็กๆน้อยๆนี่แหละพอ
ลูกหลายวันนี้ จักสิกินยังอยู่ยังเนาะที่เราก็ได้สำนึก
เอ่อบ่
กัน
ขัดใจเขาหั้นนะเนาะ
จะนอนว่าสิแบบเสียความเสียความรู้สึกก็ได้เสียความตั้งใจแบบหามาให้ ให้กิน ข่อยซื้ออันเดียวว่าน้ำนมน่ะใหญ่กว่านี้
โอ้ย ข้าวกับจกแล้ว
ไปหาข้าวมาให้กินป๊าด
โคจิหลอกับมักคุง
หัวที่เรา
กะ พอ มักคุงกับพอพอ มาลาย
ตำบักหุ่งเนาะ
ตามหมูหู
ตำบักหุ่งกับตำแจ่วพริกดิบ
โดยเอ้า
แล้วก็ขั่วจิหล่อ
ให้เบาเล่าเบาจอยเลยไล่เพิ่นกินโลดได้
หมอนี่ดิ
อ่ะ
หมอในของของหมักของหมอก็คือแจ่วพริกเลย
อ่าลงมือบ่าวจ้อย
อ่ะอ่ะอ่ะกินโลด
มากินน้ำกันนะแม่
หนึ่งสองสามไปกิน
หามาก็กินเลยเนาะ
แนวหนัง
กินเลย
น่าจะไปเก็บปะนังมา นั่งเบิ่งอัน นั่งมา
กินน้ำกันกินน้ำกัน
เอากินรถเบากินรถไม่มาอะไรไม่ใช่ไหม
คือจิหล่อขัวใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
ที่เราครัวใหม่ๆจักกะสีเข้ม
บ่ได้เสียทีไปเลย
จักกะสีจาง ตรงนั้น
ตัว
ยังก็
คือว่าใส่ขี้จิหล่อหรือว่าตัวใส่ตัวบ่ใส่บ่
บ่ได้ใส่ขี้มันบ่ ค่อยแซ่
บ่ทัน
แซ่บคักปันยังจ้ะ
บ่ทันเบิ่ง
มันไข่บ่หรือขี้มันอันนี้
ผีมัน
<laughs>
กินกินต้องบ่มีกี่เห็นบ่ขอโทษขออภัย
เป็นหยังอะไร
เฮากับข้าวยัน
เขาก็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 
ยันบ่ทัน
ได้ใดก็นั่น ใครบ่อยากเข้าก็เข้าเองทางนี้วะ
อืม
เออกินโลด
มาได้ไหมบ่ว่าได้สิมานั่งเบิ่งนี่
อ่า
ต้นแสบ
อ่าอ่าอ่ากินโลด
กินบ่แซ่บได้
กินโลด
สวัสดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังน่ะบ่าวจ้อย
กินพร้อมที่แล้ว
เออพนักงาน
กินไม่จะรอถ้ามันกินนะ
กินแล้วแหละนั่นก็
ตำมังหู
นั่งกินน้ำกันกว่า
มาไหม
เอาเด้อกินกินเออกินเอาอยู่ดีไม่แห้ง
เอามาหำ
เขากินแล้วไอ้นาง
อ๋อกินแล้วบ่
กินแล้ว
ตำบักหุ่งนี่
ตำบักหุ่งเด้อเอาเอาลอง
คือขาวแทะใส่หยังแน่น่ะ
เอา
ลองลองเบิ่งของแม่ปะกิมเด้อบ่าว
เกลือบักพริกปลาแดก
ตำบักหุ่งแม่ปะกิม
อะไรบ่มี
ปลาแดกมีบ่
มีหน่อยหนึง
อ่ะอ่ะ
<laughs> ตาหุงบ่ได้ปลาแดก
อืมคือมันบ่
ใส่กะ
บักหนาวก็บ่มีก็บ่แสบแล้ว
มีสี
เบิ่ง ข่อยสิลองเบิ่ง ถ้ามันขาดปลาแดกแล้วรถนะ
<laughs> มันแคบไปเลยเก็บว่าเจอ
เนาะ
เนอะ
มามาเป็นลำใหญ่เต็มใหญ่เด้อมา
ขนาดเจ้ายังว่า
เฮ้ยนั่นมาไปหายังเด้
ใคร
ว่าเฮ้ยนั่น
แล้ว
ใครเห็ดปวกบ่จ๊ะ
เรามาหาหรือเรามาขาย
เห็ดปวกบ่ เห็ดปวกมีชื่อซื้อซอยอยู่เนาะเห็ด
ว่าถ้า หาและทางกระตา
เห็ดปวก
เดี๋ยวปัญหาละเอาปัญหา
เห็ดปวก
อาจสิเป็นมื้อวันพุธเฮาสิ บ่าว ลาวต้องได้มาเอื้อยไล่ใหญ่บ่าวลาวกับเพิ่นให้มาตอนมื้อวันพุธกับเอื้อยไล่บ่าวจอยนี่ต้องได้มามื้อวันพุธ ประมาณสิเที่ยงเนาะฮอดเนาะ เฮาก็สิเตรียมท่าเพิ่นประมาณเที่ยงโลด
แม่น
มันจิหลอน
แต่เช้าก็บ่ได้
แม่น
มาเจ้าก็ทางไกล แบบว่าสิเอาอาจารย์เพิ่นมาท่าตอนเที่ยงเลย นั่น
ถึงเขาเดี๋ยวอาจารย์มาอีก
โดยเฮาอยากให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
อาจารย์มาสู้เนาะ
โดย
แป๊บ
อาจารย์มาให้พร
ขอบคุณ
อาจารย์มาให้บ่าวลาวความดีหันมาสูดควัน สูดออก
กินหลอกกำลังแสบมันมัน
ตัวสวยๆเอาติดตัวดีๆ
เอาตัวเฮงๆเด้อ
โดย อาจารย์ใหญ่
บ่กินบ่แบบคิดถึง
กลุ่มสิบสี่
เอาไหม
อืมพอแล้วกินละ ไว้ให้ลูกเพิ่น
นะ กินกินอิ่มแล้วบ่ซ้ำนั่นแล้วบ่
พอแล้วทำได้แล้ว
เอาว่าเป็นพิธีเนาะ
ไม่เป็นไร กินพอเป็นวิธี
อืมมีให้ลูกให้หลานกินละบัดนี้
อะไรนี่แหละ
ให้เด็กน้อยเขากิน
เอามากินเลยอีหละ
เอ็ดด้าเนี่ย
เอากินเลย
เอ็ดด้า
ให้เด็กน้อยเขากิน
อืม
อ่ะยับปากไก่เด่นติดเก็บใหม่ ได้แล้วไปเรียกงานนะ
ผมมีน้ำสิกิน
อืม
มาทานมาทั่วเลยกินน้ำมาด่านบ่
บ่บ่เป็นหยังดอก
อันนี้หนักนะ
นี่ว่าเออหน้ามันไอ้กึ่งแล้วจะมาส่งกันแถวนั้นดิ บ้านนั่นนะนะบ้านคนรวยนะ
มาฮอดแต่หันบ่
เออ เมื่อเขาก็เจอเนี่ยเขาบ่ได้หน้าหน้าเขาบอกไปทำไหนเขาบอก
รถอันแก่น้ำน้ำฮอดแต่หัน
เออปลอดภัย
เออ
เพราะว่าแถวนี้ ก็เลยแบบเขาเจ้าก็เลยบอกเขามา
เข้ามาแล้วบ่ได้ขาย
มาแล้วบ่ได้ขาย
โย่ ทางก็ยากอีกเนาะ
เพิ่นบ่เว้าเค็มเกลือ
มาได้แม่อีนางอันนี้ไปกินข้าวน้ำพอน้ำแม่นี่แม่
บ่เข้มบ่
เค็ม
โอ้แสดงว่าเพิ่นกินจาง
ไป
เฮากินเค็ม
เค็มบ่เอ่ยจะกินบ่
บ่ บ่เค็มเลย <laughs> พอดี พอดี กระเจ้ากินจาง
มาในในหอมแล้วพ่อแค่เมียนายชวน
บ่คืออัน
บ่ได้หอมบ่ได้หอมมีแต่เมียหอมแก้มเฮา
โอ้
<laughs>
แม่เนาะแม่สาวน้อย
เว้าหยอกซื่อๆได้นี่แหละอืมขอโทษขออภัยอย่าหายเด้อแม่เฒ่าอยู่พุ่นกันนี่อันนี้หยอกเพิ่น
โอ้ บ่อยากซื่อๆเนาะ
อืมหยอกซื่อๆคือว่าเพิ่นถาม
มีหอมแก้มเรา อืม
ลำไยจ้ะ
คนตะหอมกันอะไรเนาะ
เรากินฮอดเราก็หอมแน่แหละเนาะ
คิดฮอดบักลา บ่มีไผมาเอามาได้มีแต่บ่าวลาว สิให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงกับเอื้อย เอื้อยไล่กับบ่าวลาว พาเพิ่นนี่ กับพี่โอกับพี่ไอจอยพี่จอไอจอย สิได้ผูกแขนมื้อวันพุธสิได้มาตอนเที่ยงอาจารย์ก็สิมาตอนเที่ยงเพื่อท้าซุม เพิ่น ถ้าผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่ทางไกลเด้ เฮาก็สิเตรียม กับคน ก็บ่หลายดอกซ้ำอ้ายเอ้ยน้องเองในนี้แหละ
กินเลยดีนะกินเลย
ไก่พออีแม่
กินเลยเข้าไปกินเลย
บ่อีแม่คือสิ เราก็ยัง บ่เป็นหยังเอาแต่พอแหละอีแม่ก็บ่แข็งแรงปานใด สิเป็นมื้อวันพุธมื้อนี้วันวันวันจันทร์เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่
แม่นวันจันทร์มื้ออื่นนี่วันอังคารสิเอามื้อวันพุธ คือบ่เราว่ามื้อวันพุธวันพฤหัสมันบ่ดีเฮาสิ ก็บ่อยากรู้จักอยู่ได้วันที่มีวันบ่ดีนะเฮา
วันประหัสวันบูดวันเน่า
โดย
วันเขาทิ่มผีเห็นบ่
โดย
ตะปูหักอ่ะตะปูหัก
มีมานำบ่เรื่องมานำบ่
ตัวหนึ่งหมา
โอ้อันนี้อะไรวะ
ตัวหนึ่ง เอาอันเนี้ยเตะจ้ารอยหน่อย
มาหน่อยแม่
อยากกินข้าวแล้วได้นี่ได้มาไหม
<coughs> มามากินข้าวหน่อยแม่
กินให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ
มากินเร็ว
บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่
บ่ทันได้กินหมด
โอ้ยหาก็มา
โอ้
คู่คน
แต่หา
ฮักมาแต่กุจิหล่อมากินนะแม่นี่
เยอะหรอ
เออ แต่ว่าหมดจาปะกะนองสิกินในนี่หรือบ่ลุงเล่า
กินกิน
กินโลดกินโลด
คือว่าพี่พากันยับก็มากินอยู่สระ
อยากอยาก
กิน
พี่ก็ได้
กินอยู่บ่อยากกินอยู่ในนี่ละง่ายนี่
สะก็ได้ อ้าวเดี๋ยวอาย
สิพากันไปกินอยู่ในบ่
เอากินในนี่ก็กินมามาแล้วมา
เอาก็ไปลบ
พาไปกินอยู่ในบ่ไปกิน เอากินในนี่ให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นเฮาสิละง่ายบ่เป็นแหละ
กินกินให้เบิ่ง
อืมกินให้เบิ่ง
ครอบครัวสุมเจ้า
กินมึงดูว่าพากัน
พากันกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาบังดูอ่ะ
กินจั่งใดอยู่จั่งใด
กินกินหรอ
ของอยู่ของกินก็แบบนี้แหละเนาะ
กินข้าวพ่อแม่ลูก
มาเอื้อยอ้าย เบิด
พร้อมกัน
สุขสุขคนเนี่ย
กินข้าวเด้อ
กับผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ย
เพิ่นก็สิได้เบิ่งโอ้อบอุ่นดีครอบครัว มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย
เด็กน้อยอือ เด็กน้อยเขาก็มีความสุขพ่อแม่อยู่นำกันครบนะ
อืมอืม
แบ่งกันเอาคนละคน
อืม
แม่เอาคนนั้นแล้วพ่อเอาคนนี้
อ่า
อืมจ้า จ้า จ้า
ตอนไปเห็นนั่นไปไปมือแรกนะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้จ่อยปานนี้นะ เพิ่นยังมีชิ้นมีหนังแม่ ไปมือไปเอาเพิ่นว่าโซม
อ่า
รูปโซมกินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
อืม
<laughs> ดีใจแฮงบ่จัก
กินฮอดทั่วก็ดีใจ
ฮะ
ว่ากินฮอดทั่วก็ดีใจว่าไรจัง
ดีใจว่าผัวสิไปหลับแล้วโอ้กินข้าวก็บ่แซ่บบาดนี้
กินฮอดผัว
ฟังยังแม่น
มามาเนี่ย
เอาเด้อ
มามามา มามา
เสียงยนต์เนาะ
เดี๋ยวจ้าแม่เนี่ย
ยนต์มา
เพราะว่าที่อยู่นั่นไทยกับอันนั้นน่ะเด้ฮะ
ยนลาวแล้ว
ฮะ
เห็นละ
ยนไทยแล้วใช่
ไผเคยเห็นยนต์นะครับ
ไม่ใช่ยนต์ตัว
พินผู้ใดหุ่นยนต์มาแล้วพุ่นเห็นบ่ ยนต์มักปิ่นมาแล้วพุ่น วางเด้อจับเด็กน้อยขี้ดื้อบ่จัก พูน
อ้าว
อืมเพิ่นมาแต่ ใต้บินมาแต่ใต้
อ่ะพี่น้องเอ้ยก็สิให้เจ้าเพิ่นกินข้าวเนาะ
ใช่เอิ้นนี่
แม่
เราก็สิได้รบกวนไว้ส่ำนี้แหละ
บ่เป็นหยังดอก
มันก็ ยืดยาวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเวลาเวลาก็ดี ก็ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็
เอา
คอยเป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัว
พอลุงหา
บ่าวส่วนแล้วก็สาวน้อยเนาะพ่อลุงห้าตอนนี้เขาก็กลับมาอยู่นำกันแล้วพี่น้องเอ้ยอย่างมีความสุขอย่างอบอุ่นเนาะ ต่อไปก็มีแต่ความสุขแล้วบัดนี้ อยู่กันครบแล้วพ่อแม่ลูก เรือนซานลานแปดก็ รอแต่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ทางบ่าวแสนพู้นแหละ
โดย
ก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะสิออกมาแบบใดอันนี้เราก็ยังบ่รู้คือกัน สิเป็นลักษณะแบบใด ส่วนว่าข้าวน้ำจำปาตอนนี้ก็ มีพอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
ยังยังบ่เบิดแล้วว่าซื้อมาจากสอง
เอ่อ
ยังมียัง
เฮาก็ลืมบอกไอ้ไอ้บ่าวลาว เฮาก็ลืมบอกสิฝากบอกเพิ่นเด้อบ่าวแสนคือว่าผู้ใหญ่เฮา ให้เพิ่นมามื้อวันพุธอยู่ไสก็อย่าเพิ่นให้ฮู้ในโทรศัพท์นี่
อ๋อ <coughs>
ให้เพิ่นมาอาจารย์เฮาสิ เอาเพิ่นมาผูกแขนก็บ่ได้มีลวงหลายดอก ไก่กาตัวหนึ่งสองโตวพอได้ผูกแขนเพิ่น
โดยโดยโดย
คือว่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจดี
ตักเอาตักเอาจ้างขาตักไปเลย
ซอยเฮาสิเอาอาจารย์สูตร ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดย
หมดสุผู้สุคนหั้นแหละ
คนที่เข้ามาช่วยเหลือเนาะ
โดยอืม
อ๋อ
นี่เฮาก็ลืมฝากบอกเพิ่นเพิ่นก็
โดยโดยโดยได้ได้เดี๋ยวสิบอกเขาให้
โดยโดยให้เพิ่นมาแน่นอน
เนาะ ให้มานำกัน
โดยมานำกัน
อืม มีหยังกะเบิ่งกัน
โดยมีหยังก็เบิ่งกัน
กินนำกันเนาะเฮ็ดนำกัน
โดยโดย โดยกับบ่าวสาลีแล้วก็หลายๆคน เขาบ่อยากจื่อชื่อเพิ่นนะ
อืม
ก็ทีมเขานั่นล่ะ
อืม
เนาะ
โดย
ทีมงานเขา
ก็แม่นแหละสื่อภาษาลี
ทีมงานเพิ่นนะ
อืมโดยโดย
เพิ่นนั่นเนาะ
เอื้อยแม่อันนั้นคือว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนะอยู่ต่างประเทศคือกันก็สิมีชื่อคือกัน
ขาตั้งไปแต่กันไม่ใช่
โดย
โดย
ตัวดำเลยตัวดำตกอ่ะ
อ่ะพี่น้อง
โอเคเนาะ
เนาะเราก็สิได้จบคลิปเนาะ
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้
สู้ๆต่อไป
สู้ๆต่อไปเนาะ
อืมสู้ๆ
ตอนนี้พากันสู้แล้วได้เมียมาแล้ว
แม่น
ไหลไม่มาแล้ว
สู้แล้วบัดนี้รู้จักเฮ็ดจักหารู้จักเฮ็ดจักสร้างแล้วบัดนี้เนาะ
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินให้กุ้มลูกกุ้มเมียเด้บาดนี้ให้เป็นผู้นำเป็นเสาหลักครอบครัว เนาะ
โดย
บ่ให้ คันว่าเพิ่นไปหาอยู่หากินก็บ่ให้อ้างว่าโอ้ยบ่มีผู้อยู่นำลูกบ่มีผู้เบิ่งลูกให้ได้บาดนี่
โดย
อืม
ไม่ให้เว้าได้เนาะไม่อยากมาแล้ว
แม่น
อืมเอาป้อนเอาเองข้าวน้ำซ้ำปลานี่ก็ป้อน
<coughs> ให้ไปได้บาดนี่
ให้มันกิน
อืมเปลี่ยนกันป้อนพอได้อยู่
แม่นความเพิ่นแหละ
อืม
ว่างกับนอนป้อนเนาะ
อืม อืม
เวลาเขามาถามก็กินข้าวกับหยังมื้อนี้โอ้ยบ่มีหยังแจ่วหมักพริกบ่ให้เว้าแนวนั้นได้
โดย
เนาะเพราะ
บ่บางทีไปหาบ่ได้เด้ซะ
ต้องให้ได้กินได้ของธรรมชาติแกงหน่อไม้บ่นั่นนี่
บางทีไปหาบ่ได้
กัวจิหล่อบ่นั่นนี่ทอดตั๊กแตนบ่นั่นนี่หั้นนะของธรรมชาติปิ้งกบบ่ป่นกบบ่นั่นนี่หั้นนะ
มีอยู่บ่ตั๊กแตน
โดย
ยามยามมันมีเนาะ
แม่น
อืมยามมันคือว่ายามแรงยามหยังก็อีกแบบนึง
อันนี้ อันนี้คือยามไร่ยามนานะของธรรมชาติเราก็ต้องมีแบบนั้น นะ
อืม
คันไปหามันก็บ่ได้หลวงได้หลายก็พอได้อยู่ได้กินหั้นนะ
พอได้กินกับครอบครัวนะเนาะพอได้เลี้ยงลูก
ก็ยังดี อืมก็ยังดีลูกเมียเพิ่น อ่าบ่บ่อดบ่หิวนำแนวนี้หั้นนะ
โดย
เอาคนมาแล้วก็ให้ได้กินได้กิวเลย
อ่ะกบ กบมา กบ แต่จ่ายนะเจียมันเบิ่มเปียบเก็บ
ก็เรื่องแบบว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะถ้าเกิดว่าอยากช่วยเหลือเนาะอยาก support อยากช่วยต้นทุนพวกเขาเนาะสิเป็นแนวอยู่แนวกินก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ยขนมนมเนยเนาะเพราะว่ามาม่าปลากระป๋องพวกไข่พวกหยังนี่ก็ได้คือกันเนาะเพราะว่า ทางครอบครัวบ่าวส่วนนี่ก็น่าสิบ่มีเนาะไก่ตัวหนึ่งมีเลี้ยงอยู่นี่มีไก่เลี้ยงอยู่บ่
บ่มี
บ่มีฮอตตัวหนึ่ง
หมูก็
อืม
บ่าวเอ้ย
บ่มียัง
ไก่ก็บ่มีเนาะ
ใส่เล่มไป
มีแต่งัวนั่นเด้
งัวตัวเดียวหั่นแหละ
เออลืมถามงัวไปทางไหนแหละงัวน่ะ
ไปน้ำหมูนะน้ำหมู
เออปล่อยแล้วล่ะบ่
หัน
เดี๋ยวงัว
งัวก็ตัวเดียวยังก็บ่มี
อืม งัวบัด
พ่อนะ
งัวบัดงัวอันตัวเดียวซ้ำตัวได้ออกลูกก็บ่ได้เนาะงัวเถิกซ้ำ
ประเทศครับ
เออ งัวตัวเดียว <laughs> ไปเป็นงัวเถิกอีก
อันตัวแม่ก็ดี
แม่นตัวแม่ยังว่ามีโอกาสสิได้ลูกมันเนาะ
บ่มันมัน มันใหญ่ก็สาเปลี่ยนเอา
อยากได้ไก่มาเลี้ยงแล้วบ่าวลาวเอ้ยซอยในเด้อ
อยากได้ไก่
โดยอยากได้ไก่หรือว่าเป็ด
ห่วย เอ
จากสี่สาโตพอได้ตั้งหลักแล้วก็สิไป
อ อยากได้ไก่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้
อืม
ได้ได้ได้เดี๋ยวสิเสนอทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบางทีผู้ที่เขาเอาเบิ่งมาชมเพิ่นก็อยากช่วยเหลือเป็นต้นทุนเฮาก็มีหั้นนะเนาะไก่ในตารางนี่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
ไก่เอื้อย
อ๋อไก่เอื้อย
ไก่เอื้อยเนี่ยไก่ระยะเข้า
คันไก่เขาในนี่เฮาแบบว่าขอซื้อขอปันเขานี่มันสิได้มันอยู่ไกลกันโพดเนาะมันก็สิไปๆมาๆหากันคือเก่าอีกแหละนอกจากว่าไก่เฮาแล้วก็เฮามา
เด้อ นะ
มันบ่เป็นหยังเราก็มาขัง
โดยมันก็บ่ได้
เอามาขังไว้
ขังไว้เราเห็ดโคกมันก็อยู่โคกมัน
มันอยู่ใกล้กันโพดนะไก่สิออกแต่คอกเดียวกันบ่ได้เด้ต้องมาจากบ่อนอื่น
อยู่ไกล
อืมอืม
นะอันนี้ออกจากเดี๋ยวมันก็แล่นไปหันอีกคือเก่า
เอ้ยเด้อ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 
มันเลยสิยาก
เด้อตะกะโพดกัน
เนาะ
เด้อเด้อ
อ่ะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณ
เอ้ โดย
เอฟ ซี อ่าสบายดีสบายดี
เอาสบายดี
สบายดี
โดยโดย
ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็
เนาะ
สบายดีสบายดี
สบายดีเพิ่นสบายดีผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุขคนกับบ่าวลาวเอ้ยไล่
โดย
โดยโดยโดย
บ่าวจอย
จ้ะ
อ่าพากันกินข้าวซะบาดนี้
อยู่ดีมีแฮง ฝากบอกเพิ่นในเด้อบ่าวแสนอยู่ไสก็ได้
โดยโดย
แล้วก็เบิดสุขุสุขคนเป็นมื้อวันพุธ
เออเดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวบ่าวลาวสิบอกบ่าวแสนให้เนาะ
โดย
ผู้เขาไปอาบน้ำให้น้องอ้าวอย่าให้น้องล้มหัวพาดใส่กระซ้ำได้จังน้อยฮะ
ฝาดตัวเอง
เอาขอไม้ขอไม้มาบัดนี้
พี่น้องสบายดี
เบิ่งน้องดีๆเด้อหาล้มบังได้นี่หัวพาดใส่กระซ้ำพอแห้งเลยเนาะ
ปานนี้นะเอ็มเด้อบ่พลาดใส่กระซ้ำเด้
เออ
อจะสายมายานะโอ้ต่อยเด้อยาต่อยเด้อ
ตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้
ตอนมายาเด้อ
อ่าขอโตพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะสิได้ขอโตราเมื่อเด้อบ้านนี้เนาะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะเบิร์ดสุขุสุคนที่เขาเอาเบิ่งมาชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยก็คือเขาว่าหั่นแหละเขาว่าอยากได้ไก่ได้กาแหล้วพอได้เลี้ยงเป็นต้นทุนชีวิตเนาะต่อทุนหั้นนะเขาก็บ่มีตอนนี้คือบ่มีหยังแล้วเงินที่พี่โอเนาะมอบหมายให้หรือว่าฝากมาเป็นต้นทุนก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปไถ่ลูกไถ่เมียซื้อหมูซื้องัวซื้อของใส่หั่นแหละเนาะมันก็เบิดหั้นนะเนาะฮะขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเลยเนาะพูดแล้วเราก็สิไปต่อบ้านนางลอยเนาะออกจากบ้านนางลอยก็สิไปพู้นแหละบ้านเอื้อยอ้ายนางลอยอืมยาวพี่น้องเลย